ถือเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของการดำเนินธุรกิจได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะสำหรับงานพิธีบวงสรวงเปิดโรงงานบ้านสมุนไพรโรงงานผู้ผลิตชาสมุนไพรนะคะทั้งแบบชนิดแห้งแบบซองแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรอื่นๆโดยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะที่ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี และควบคุมการผลิตโดยแพทย์แผนไทยที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ดังมากมายนะคะรวมทั้งยังเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเครื่องสำอางนะคะครบวงจรพร้อมด้วยการทำพิธีบวงสรวงเปิดตัวนะคะน้ำหอมขอพรกลิ่นผลไม้ดอกไม้มงคลแบรนด์ปัณณ์สุขที่สามารถใช้แทนธูปนะคะเวลาไหว้พระหรือฉีดร่างกายเพื่อเสริมสิริมงคลอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ของผู้บริหารสาวมากความสามารถอย่างคุณวลัยลักษณ์นะคะไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
อ่าที่มาที่ไปของการจัดพิธีบวงสรวงในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอ่าวันนี้นะคะเราได้นะคะเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำหอมอ่ากลิ่นดอกไม้มงคลของเรานะคะ แล้วก็ได้จัดพิธีเปิดบวงสรวงน้ำหอมนะคะ ความพิเศษของน้ำหอมอ่ากลิ่นดอกไม้มงคลของเรานะคะ ซึ่งเป็นน้ำหอมกลิ่นดอกไม้มงคลเจ้าแรกนะคะ ที่เราขอชื่อนะคะ ชื่อผ่านแล้วก็เป็นกลิ่นนะคะที่ทำมาจากดอกไม้ทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ แล้วนะคะกลิ่นของเรานะคะ เหมือนเวลาเราฉีดไปเนี่ยเหมือนอยู่ในประลัมพิธีเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้ำหอมของเรานะคะ สามารถฉีดกับวัตถุมงคลได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำหอมนะคะที่ใช้แทนการจุดธูปขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็กลิ่นนะคะเป็นสิริมงคลมากๆค่ะสำหรับตัวน้ำหอมที่เราตั้งใจอยากที่จะทำนะคะ ซึ่งเรามองว่านะคะในส่วนของตัวบ้านนะคะ บางพื้นที่ไม่สามารถที่จะจุดธูปหรือ หรือเป็นกลิ่นควันได้ส่วนตัวเองก็เป็นคนที่แพ้ควันมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็ก็เลยได้คิดค้นนะคะ น้ำหอมที่เป็นกลิ่นดอกไม้มงคลออกมาเพื่อที่จะใช้ฉีดแทนการ ขอพรนะคะ หรือบางครั้งเราอาจจะไม่สะดวกในการไปหาซื้อดอกไม้ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แต่โดยปกติแล้วเราก็จะใช้ในส่วนของดอกไม้กราบไหว้อยู่เป็นประจำ แล้วก็ฉีดพ่นน้ำหอมด้วยค่ะ เพื่อเสริมให้มันมีพลังมากในเรื่องของสายมูเราค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับแบรนด์นะคะ แบรนด์ปันสุขนะคะ เป็นตัวน้ำหอมกลิ่นดอกไม้มงคลของเรานะคะ เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ ขวดนะคะ แล้วก็ช่องทางในการจัดจำหน่ายของเรานะคะ ก็จะมีช่องทาง TikTok แล้วก็ Facebook อะค่ะ ประมาณนี้ค่ะค่ะสำหรับโรงงานบ้านสมุนไพรของเรานะคะ เปิดรับผลิตชาชงสมุนไพรแล้วก็รับสร้างแบรนด์น้ำหอมนะคะ เริ่มต้นผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมกลิ่นดอกไม้มงคลสามารถผลิตได้ที่โรงงานเราค่ะใช่ค่ะสำหรับการดูแลในส่วนของการขายหรือว่าต่างๆนะคะ ใครที่สนใจผลิตแบรนด์เราดูแลให้ครบวงจรเลยค่ะ เพราะว่าเราทำในส่วนของ TikTok อยู่แล้วค่ะค่ะสำหรับเจ้าของแบรนด์นะคะ ถ้าเป็นประเภทชาชงสมุนไพรเราเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห่อค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับในส่วนของตัวน้ำหอมนะคะ เริ่มต้นผลิตอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยขวดนะคะ ราคาก็คืออาจจะอยู่ที่ปริมาณนะคะที่ลูกค้าขอมาไม่ว่าจะเป็น สิบ มิลลิลิตร สิบห้า มิลลิลิตร สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ลูกค้าต้องการนะคะ แต่ก็คือเริ่มต้นอยู่ที่หลักพันนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะคะ เป็นสายตรงนะคะ โทรหาเจเปิลได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ สามารถ search เข้าไปที่นะคะ น้ำหอมปัณณ์สุขนะคะ ได้ที่ TikTok ได้เลยค่ะได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากที่จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่โรงงานบ้านสมุนไพรนะคะ เรารับผลิตทั้งชาชงสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องสำอาง หรือว่าเป็นสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับประเภทอาหารเสริมนะคะ เรารับผลิตนะคะฝากน้ำหอมแบรนด์ของโรงงานด้วยนะคะ ชื่อแบรนด์ปัณณ์สุขนะคะ น้ำหอมกลิ่นดอกไม้มงคลนะคะ ที่ใช้ฉีดนะคะขอพรนะคะ
นอกจากนั้นภายในงานนะคะทางคุณเปิ้ลยังได้จัดเต็มนะคะขนทัพคอนเสิร์ตนะคะจากเจ้าชายสายมูก๊อตจิรพัฒน์นะคะและการแสดงลิเกจากคณะสอนรักเพชรวิเชียรหม่อมมอบความสุขให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองและสำหรับผู้ที่สนใจนะคะต้องการสร้างแบรนด์เป็นของตนเองสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ ไทยโฮมเฮิร์บ ดอท คอม และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะในส่วนของน้ำหอมปันสุขนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของทางแบรนด์ได้เลยนะคะ